สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับด่านไม่ลอยด่านตามคืนทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่กับป๋าสมุทรนะครับ
ดีครับ
วันนี้เรามาติดตามภารกิจนะครับ เรื่องอุบัติเหตุนะครับของน้อง รัตนานะครับกับรัตยา คดีก็ไม่คืบเป็นปีแล้วแม่นว่าป๋า
ครับ ปีกับหนึ่งวันนี่แหละ
เดี๋ยวสิ ปีกับอีกจักเมื่อ
หนึ่งมือนี่แหละมัน 27
ปีกับ 2 วันแล้ว
ปี
ปีกับอีก2 วันค่ะ
อ๋อ 2 วัน
กับ2 วันเฮากะติดตามคดีมากะร่วมจะเป็นปีแล้ว แม่นว่าป๋า
เป็นปีแล้วดิเป็นปีพอดี
ปี
เป็นปีแล้ว
มา มื้อนี้กับตรงกับวันจันทร์นะครับจันทร์ที่28มีนาคม2565ตอนนี้เป็นเวลา 12:10 น.ครับพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอ อนุญาตเว้าภาษาอีสานเพราะว่าป๋าเพิ่นถนัดภาษาอีสาน <laughs> ตอนนี้หมู่เฮากะนั่งอยู่ บริเวณนะครับอัยการจังหวัด
นนทบุรี
นนทบุรี หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่าศูนย์ราชการนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับผมกับป๋าสมุทรนะครับตอนนี้ บรรยาย <laughs> ให้พี่น้องนะครับ FC กลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับ
มีไทยบังมีไทย
รายงานความคืบหน้า
บังมีลาวบังเด้อ
มา ตัดไปครับทางน้องผู้เสียหายครับซื้อหยังกะ
ให้หนูรายงานเอา
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตยาค่ะ
ฝาแฝด
ค่ะแฟน
อืม มาทางนี้นะ
คุณแม่
คุณแม่หวัดดี
สวัสดีค่ะ
คนน่ะนักรบบุนี้แหละนักรบด้านเคลื่อนบุนี้แหละนะเบิ่งแต่เสียแน่น่ะเห็นไหมวะ
<laughs>
เหตุเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 26 มีนา 2564
เกิดเหตุประมาณเวลา
4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มเนาะ
จ้ะ
เว้าอีสานก็ได้
บอกอีสานเนาะ
คันนั้นน่ะ มีแต่คนอีสานเบิ่งเฮาอยู่นี่ เป็นจั่งใดเรื่องราวแบบชนไปแล้ว เป็นจั่งใด
เงียบจ้ะ
เดี๋ยวรับ
บ่มีหยังคืบหน้า
เงียบปานเป่าสาก
โอ้ เงียบมิดซีรีเลยล่ะคือหอยนี่ล่ะ
<laughs>
เออ
ก็เลยมาลอง
จ้ะมาลองทุกข์จ้ะ
มาลองกับนักรบด่านเถื่อน
จ้ะ
ว่ามันบ่คืบเนาะ
จ้ะ
พวกเฮากะทาง พวกผมเนาะกะติดตามให้
ครับ อืมงานนัก
คดีให้
เตือน
มาตั้งแต่ผลเป็นจั่งใดติดตามให้แล้วรู้สึกว่ามันคืบขึ้นบ่
คืบขึ้นจ้ะเร็วขึ้น
เร็วขึ้นนี่ก็ <laughs> มันก็สิเป็นปีแล้วป่ะ ถือว่าเร็วแม่นบ่
จ้ะถือว่าเร็วขึ้นจ้ะเรื่องเดินเร็วขึ้น
คันสมมุติว่าคันแม่นเฮามาแต่ผู้เดียวนี่มันสิเป็นจั่งใดคิดว่า
คือสิบ่มีหยังเกิดขึ้นจ้ะ
อืม
เพราะ
คือสิแบบเงียบไปเลยคือบ่มีแบบเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นก็คือแบบถูกซนแล้วก็ซื่อๆจ้ะ แบบคือสิจบไปแต่โดนแล้วจ้ะ
พนักงานสอบสวนนี่ ตั้งแต่ เหตุเกิดมานี่ ทางสภ.
บางกรวย
บางกรวยนี่ใช้พนักงานสอบสวนนี่ ทั้งสิ้นเนี่ยจากนายครับเนี่ย
อ๋อ 3ค่ะ
ปาติโท 3นายครับพี่น้อง บ่ธรรมดาครับโอ้คดีนี่เป็นคดีใหญ่พุ่นบ่โอ้ระดับประเทศพุ่นบ่ใส่พนักงานสอบสวนคือเปลืองเนี่ยแม่นว่าป่าเปลืองบ่
เปลืองแฮง
ใส่พนักงานสอบสวนตั้ง3ท่านแต่ว่าคดี จะครบรอบปี
มันเป็นจังซี่มันเห็นเฮาเนี่ย
เป็นจังได
เห็นเป็นประชาชนคนธรรมดา มันก็เลยเหมือนกับว่าเฮาบ่มีอีหยังสังเกตเบิ่งเลยนี่แม่นบ่ล่ะมันถึงซาขนาดนี้
บอกแฮงๆนะเดี๋ยวประชาชนเขาบ่ฮู้
โอ้ได้บ่แฮงอยู่
บ่ได้ใส่ไม้นะครับ
พอดีเขาก็เลยลองมากลุ่มเฮานี่แหละครับ ก็ต้องมาซอยลูกหลานซอยน้องซอยนุ่งไป
ทีมงานมา
ก็เลยขึ้นมา ดีมาหน่อยนึง คันว่าดีก็ต้องเป็นปีพุ่นเด้อล่ะ จังกำเดินงานให้เฮาเนาะ
เพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งนี่เฮาก็ติดงานหลายเนาะหลายเคสหลายอันนี้เนาะบางเทีเฮาก็บ่ได้แบบ ถึงก็สิบ่100%แต่ว่าเฮาก็ติดตามให้ทุกเคสทุกกรณีบ่แม่นว่าแต่เคสนี้แม่นบ่ป๋า
ทุก
ทุกๆเคส
เขามาลอง
มื้อนี้เกือบลืมคือกันคันน้องบ่หลานมาโทรมาบอกว่าบ่ มีคดีนี่ <laughs> ก็จักสิพากันไปจังไดเนาะ
แต่ป้อมโทรมาอุ้ยจนว่าเนาะกำลังเฮ็ดเดี๋ยว โอ้ลืมเต็ม เต็มเลยว่ามันคือว่าเนาะเฮามันเฮ็ดหลายโพดหลายอย่างก็เลยอยากลืม
เห็นข่าวว่าเนี่ย คดีนี่บ่คืบนี่ หนูเกตเนาะ
จ้ะ
ได้ แจ้งความดำเนินคดีกับ พนักงานสอบสวน2ท่านแม่นบ่
จ้ะ
เป็นจังไดป้าติโท เป็นจังไดครับพี่น้อง ใจกล้าบ่ ใจกล้าบ่ครับนี่นักรบด่านเถื่อนนะครับนักรบด่านเถื่อนนะครับใจกล้าฟาดเลยนะครับแม่นบ่ป๋า
นักรบตัวน้อย
นักรบตัวน้อยฟาด157แม่นบ่
ให้พนักงานสอบ
ให้พนักงานสอบสวนที่เฮ็ดคดีนี่ล่าซ่า2ท่านนะครับ เป็นของสภ.บางกรวยนะครับ ล่าซ่าน้องเขาจัดให้นะครับ อาจจะมีตำรวจแบบ ผมไม่อยากว่านะครับ บ่ได้บอกว่าเป็นตำรวจอยู่ในนั้นเนาะว่าเป็นหยัง มาฮู้จักไอ้นักรบด่านเถื่อนได้จังใดแม่นบ่
จ้ะ
มีบ่ตำรวจเอาบ่อยากเอ่ยชื่อเนาะ
จ้ะ
มีตำรวจว่า
ก็ถามว่าเป็นหยังคือแบบ เป็นหยังคือหูจักระวังเป็นเครื่องมือของเขาเด้อประมาณเนี้ยจ้ะ
ย่านบ่ว่าเป็นเครื่องมือบ่ได้เป็นเนาะเป็นบ่
บ่ได้เป็นจ้ะ
นั่นเห็นบ่เป็นจังไดล่ะเจ้า <laughs> นี่ล่ะเป็นเครื่องมือใดครับให้พวกผมนะครับความถูกต้องมันก็คือถูกต้องบ่ถูกต้องมันก็คือบ่ถูกต้องแม่นบ่บ่า
แม่นอยู่
เฮาสิเป็นเครื่องมือใดเฮาบ่ได้ไปบังคับได้บังคับบ่ ทางนักรบด่านเถื่อนได้บังคับบ่
บ่ได้บังคับ
หนูเกต
บ่ได้บังคับ
บ่ได้บังคับเลย
จ้ะ
นี่แหละครับอยากให้ท่านรู้นะครับว่า น้องๆเขาไม่ได้โดนบังคับนะครับเขาแจ้งความดำเนินคดีพวกท่านนะครับที่ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง นะ
มัน
ของ
คำสั่ง 419เนี่ย
เป็น คำสั่ง 419ท่านก็รู้ว่าท่านต้องทำไงนะครับ
ไอ้นี่ข่าวว่ารับเรื่องแล้วไม่ยอมบอกเลขคดี แรกๆใช่ไหม
แรก
ใช่
แรกๆเป็นจังได
เนี่ยดูสิ คดีมันถึงได้เป็นแบบนี้
ตอนแรกยังท่านได้รับหมายเลขคดี
ยังค่ะ มีป่าเข้ามาช่วยก็เลยได้ตัดหมายเลขคดี
กะเพิ่งมาตัดป๋าธนพัฒน์
จ้ะกับลุงสมุทรมา
ตอนนั้นก็นักรบด่านเถื่อนมาหลายคนครับ
จ้ะ
แม่นบ่ก็จ้างตัด รถก็ได้ออกวะรถได้เอาออกวะ
แม่นจ้ะรถก็ได้เอาออกตอนแรกว่าให้เอารถออกจากสน.จ้ะ
มันยากไปเบิดเนาะประชาชนธรรมดาเนาะ
ยาก
คันมาพ้อนักรบด่านเถื่อนนี่ง่ายบ่รู้สึกง่ายบ่
ง่ายจ้ะ จ้ะคันบ่มาโรงพักก็บ่แตก
เห็น <laughs> นักรบด่านเถื่อนนี่รู้สึกอบอุ่นบ่หรือจังได
รู้สึกอบอุ่นค่ะรู้สึกสบายใจขึ้นรู้สึกมองเห็นความเป็นธรรม
ก็เลยอยากเป็นนักรบด่านเถื่อน แม่นบ่
ไม่
เบิ่งแต่แม่นะอันอยากเป็นพุ่นน่ะ
แม่เปลี่ยนแล้วเด้แม่พุ่น
แม่พุ่นน่ะเป็นจังไดจะจื้อ
<laughs>
<laughs> เป็นจังได ไอเสือตัวน้อยโพดนี่กันคันมีกะสิเอามาให้อยู่
เนาะได้อยู่มั้ง
โยเกต
จ้ะ
หามาให้เด็กน้อยสองคนนะสั่งผู้ละผืน
ก็
เออ
สุดท้ายก็ เรื่องมาถึงท่าน ประสิทธิ์เนาะเป็นสารวัตรนะเป็นพนักงานสอบสวนสุดท้าย
คนสุดท้าย
เป็นคนสุดท้าย ก็
รับเรื่องทำให้เลย
รับเรื่องเข้าไปปุ๊บก็มันเหลือขาดดีว่าจะกี่มือเนาะครับพี่น้อง เพิ่นกะ สารวัตรประสิทธิ์นี่ของสภ.บางกรวยก็ขอบคุณท่านประสิทธิ์เนาะครับอาจจะเบิ่งรายการผมหรือผู้กำกับตอนนี้อาจจะเบิ่งรายการผมอยู่ก็ขอชื่นชมครับการทำงานของสารวัตรประสิทธิ์เนาะครับ
ประสิทธิ์ศักดิ์
ประสิทธิ์ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์
แก้วดอนหลี
แก้วดอนลีนะครับขอบคุณนะครับกับ ผู้กำกับสภ.บางกรวยนะครับที่ย้ายเข้ามาใหม่นะครับอาจสิไม่เห็นว่า เห็นว่าบ่ได้จักเดือนอ่ะที่เข้าไป ถึง3 เดือนบ่
3 เดือน3 เดือน
ประมาณ3เดือนก็ขอบคุณครับ ท่านอาจจะเบิ่งรายการเราอยู่นี่เพราะว่าท่านอาจติดตามเป็น
ท่านเป็น FC อยู่ดิ
FC ก็ขอบคุณท่านนะครับ
แต่ท่านยังให้ดูเลย
ไอ้เรื่องที่ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับ ของพนักงานสอบสวนสองท่านผิดหรือถูกเราผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะเอาไป ก็ไปตามไปแก้เอาที่ปปช.เนาะ
ส่งอัยการกับปปช.
เป็นธรรมดาครับขอบคุณนะครับท่านสารวัตรนะครับ เห็นว่าติดตาม
เพจของ
บ่แมน เพิ่นติดตามเร่งรัดคดีให้ก็คือไป
อ๋อ
ส่งตัวนี่ ที
ประวัติถูกต้อง
่ คนที่ซนเนาะครับซนน้องผู้เสียหายเนี่ย ก็ได้ส่งครับอัยการเห็นบ่เพิ่นบอกว่าได้ส่งก็ มีหมายเลขคดี
ภาษาวันเฮาว่าไปคุบตัวมาแล้ว
ไปคุ้มตัวกันภาษาบ้านเฮา เรียบร้อย คือว่าเก่งมากครับนี่แหละครับประชาชนผู้เฮาอยาก ต้องการตำรวจแบบนี้
จะได้อุ่นใจ
บ่แม่นว่า โอ้โห สำนวนแบบ อยู่ในมือนี่แทบเต็มไปเบิดเรากะคดีบ่คือเพราะว่าความยุติธรรมเนี่ยมันต้องเร็วดิแม่นบ่ป่า
แม่น
บ่แม่นว่าโอ้ยซักซ่าแม่นบ่ล่ะประชาชนเขาเสียหายเด้ครับเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ให้ประชาชนอุ่นใจนะ
เขาต้องการเงินเยียวยา แม่นบ่ล่ะ
ต้องการ
บ่แม่นว่าสิซ่าอยู่เป็นปีนี่ครบเกินกี่วันแล้วเนี่ย
เกินปีมา2 วัน
ปีหนึ่ง
เกินปีมา2 วัน
เกินปีมา2 วันเร็ว โอ้โห มันซ่าเนาะมันถือว่าซ่าดิแม่นบ่ป่า
ซ่าครับซ่าเลยแหละซ่าเลย
โอ้โหคดีมันก็มีหมดแล้วใช่ไหมล่ะ สำนวนอะไรมันมีหมดแล้ว
คือเอกสารทุกอย่างพร้อมหมดเลยแต่ว่ามันเจ้าหน้าที่
เอกแมน
ไม่ยอมส่ง มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเกินต้องเป็นปีๆเนี่ย
นักรบด่านเถื่อนก็เดินตามช่องกฎหมายครับคัน เจ้าหน้าที่ บ่ทำตาม กฎหมายหรืออะไรทั้งสิ้นเราก็ดำเนินคดีนะครับ บ่ปล่อยไว้ แต่เคสนี้พวกผมไม่ได้ดำเนินคดีน้องผู้เสียหายครับเขาชัดเอง
อืม
เป็นยังไงครับเป็นนักรบด่านเถื่อนนี่แหละคือกันนี่แหละประเทศนี้เอาเป็นยังไงจะเสียจื้อบ่ นักรบด่านเถื่อน ผู้หญิงก็มีนะครับนักรบด่านเถื่อนนะครับนนทบุรีป้าจิโธ เป็นยังไงจะเสียจื้อ
อืม
นี่ล่ะ โอ้นนทบุรีของป๋าเนี่ย ควบคุมพื้นที่นนทบุรีนี่มีฮอดนักรบด่านเถื่อนไม่ยิงเนาะ
เออ
โอ้ถือว่าสุดยอดเนาะนี่หัวหน้านี่หัวหน้า
<laughs> อ่า อืม
เป็นยังไง อาอยากขอบคุณหยังบ่หนูเกต
อ่าเออเนี่ย
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีของเขามีไผแน่
ขอบคุณค่ะอยากขอบคุณลุงเกรียงไกรไทยอ่อนนะคะป๋าธรรมรัตน์ค่ะแล้วก็ลุงสมุทรนะคะน้าป้อมค่ะ แล้วก็ป๋าธนพัฒน์นะคะแล้วก็กลุ่มนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะคะที่มาหาความเป็นธรรมให้หนูนะคะขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ขาดไม่ได้เลยสารวัตรประเสริฐสิทธิ์นะคะ ค่ะแล้วก็นามสกุลแก้วดอนลีนะคะขอบคุณมากค่ะ
สภ. บางกรวย คุยเด่นไปเฮา
ที่ติดตามคดีให้ก็คือ สารวัตรกับผู้กำกับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับเรื่องราวตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนเมื่อกี้นี่มือนี่มาหยัง
อืม
วันนี้มา
คุมประพฤติ
คุมประพฤติค่ะ
คุมประพฤติเนี่ยเขาสอบถามอะไรบ้างวันนี้
สอบถามค่าใช้จ่าย
มี ที่เรา
ที่เราค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายค่าเสีย
เสียหาย
ค่าเสียหาย
หายค่ะ
ค่าเสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่
เขาก็ คุมประพฤติเขาก็ดำเนินการให้เอาไปส่งให้ศาลดูให้ผู้ต้องหาดู
ค่ะ ใช่
เพื่อจะสั่งฟ้องวัน นัดอีกวันหนึ่งก็อีกครั้งหนึ่ง
วันที่20
มาศาล
ค่ะมาศาลวันที่20 เมษายนจ้ะ
เวลาเท่าใดฮู้จักบ่
เพิ่นบ่ได้แจ้งเวลาเด้อค่ะ
อ๋อบ่ได้แจ้งเฮาก็ต้องมาแต่เช้าเนาะ ก็เรื่องถึงขบวนการถึงศาลแล้ว ตอนนี้อัยการเขาก็สั่งฟ้องแล้ว
เออ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีใจบ่เรื่องมาถึงขั้นนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจฮอดผู้พานำผู้พาเฮ็ดนี่แหละ
ดีใจหลาย
ที่ได้จบจักเทื่อ
กะ หมู่เฮากะ พานะครับ พี่น้องให้เขาขบวนการยุติธรรมตามกระบวนการเนาะครับ ที่มันควรที่สิเป็น คันบ่เป็นก็เจอครับ <laughs> เจอนี่กับป้าสมุนนี่แหละกับหมู่ผมนี่แหละ
รวมกันนะครับนักรบด่านเถื่อนนี่แหละซอยกัน
กะผมกะมาแจ้งความคืบหน้าครับมื้อนี้ภารกิจกะบ่ได้มีหยังหลายกะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมี ความคืบหน้าจังใดนะครับ เกี่ยวกับคดีนี้เดี๋ยวผมกะสิมารายงานให้พี่น้องครับ ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กะขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับกับป๋าสมุทรกับหนูเกนะครับ กับน้องสาวนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบ เดี๋ยว จากลากับป๋าสมุทรนะครับกับคุณแม่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรนะ